ตามหาคุณสายหลงนะคะ หายตัวไปพร้อมรถ รถก็หาย งมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย งมอยู่นี่2 เดือน งมอีกแล้วบ่ครับ
มันบ่ติด
มันบ่ติด
มันบ่ติดไปเลย
เออ อันอิหยังเกาะ เขาว่า ไอ้คอยล์ก็เปลี่ยน ซื้อมาเปลี่ยนแล้วก็ยังบ่ติด เปลี่ยนบ่ติดก็เปลี่ยนแบต แบตก็เปลี่ยนแล้วก็บ่ติด อิหยังอีก เขาบอกให้เปลี่ยนน่ะ
พัชเชอร์
เออ พัชเชอร์
เปลี่ยนแล้ว พัชเชอร์คือว่าสองตัว ลองใช้สองตัวแล้ว ก็ปกติ
ก็บ่ติด
แผ่นชาร์จ แผงชาร์จ แผงชาร์จตัวนี้ ใส่ใหม่ อันนี้ของเก่าเลยนี่ แต่ว่าของใหม่ก็ซื้อมาแล้ว แต่ว่าติด
เช็คไฟ ไฟก็ออกปกติ ทุกอย่าง
ไฟออกปกติ
เออ
อันว่ากล่องเสียก็ซื้อกล่องมาเปลี่ยน
เออ ก็ยังบ่ติดอีก
ก็เดี๋ยวงูกลับเอากล่องเก่ามาใส่
เออ สรุปแล้ว
สรุปแล้ว
เปลี่ยนเบิดซุอย่างแล้ว
เออ
ไฟก็มาครบแล้ว ก็ยังบ่ติด เออ สรุปแล้วอีหยังบัดนี้ เว้าแฮงๆ สรุปแล้ว เว้าแฮงๆ
งมอยู่2 เดือน มันลายมันหักเนี่ย
ไฟกะต่ออีหยังก็สายไฟกูก็ไล่ใหม่หมด
สายไฟไล่ใหม่หมด บ่มีว่าผิดพลาด
เออ
เป๊ะกูเส้น
เออ
ตัดสีนี่ต่อสีเก่านะครับ
เออ
คันว่ากาวก็ต่อลงโครง
เออ
เออ ต่อทุกจุดใส่โครงนะครับ ทั้งท้ายบ่ได้ต่อ เพราะว่ามันบ่มีไฟ มันมีแต่ไฟท้ายนะครับ ใส่โครงก็ต่อใส่โครง แล้วก็ต่อใส่ข้างหน้าอันหนึ่ง สุดท้ายอีหลีบ่ติด ลืมวัดอันเจ้าของบ่ได้ต่ออันสายไฟลงอันเครื่อง สายกาวลงเครื่อง โอ้ย หมดเงินตั้งว่า 2,000 กว่าบาท ซื้ออะไร
เสียค่าโง่ไปเอิ้นเขามาเบิ่ง
เออ เอิ้นเขามาเบิ่งอีก เสียค่าช่างอีก 400 ผลสุดท้ายเขาว่าอัน อิหยังก่อ
ลืมต่อ
อ้ายอ้วน เจ้าบ่ได้ต่ออันสายอันกาวลงเครื่องว่าซั่น แต่ต่อแต่ลงโครงซื่อๆ เจ้าบ่ได้ต่อลงเครื่องว่าซั่น เขาว่า แม่งเอ้ย เสียค่าโง่อีก 400 สรุปแล้ว อะไหล่เก่าบ่ได้เสีย เสียแต่คอยล์หัวเทียนซื่อๆ อันที่เสียคือเสียคอยล์หัวเทียน แต่ว่าอันเจ้าของก็เปลี่ยนคอยล์แล้ว ก็เลยว่า ตัดสินใจรื้อ ไล่สายไฟใหม่ เนาะ ไล่ไปไล่มาลืมเอาสายลงเครื่อง <laughs> เอาลงแต่โครง
กูก็ไปโทษนั่นโทษนี่
ตายตาย ติดแล้วติดแล้ว
เอาไหนเทสดูสิ
เอาฟังเสียงมัน เสียงไม่ออก มันเหมือน
พร้อมปิวแล้ว
พร้อมตรวจ
อ้าว
ติดแล้วล่ะพี่น้องวีแววนั่นแต่ว่าน้ำมันบ่มี ซื้อน้ำมันมาใส่ก่อนนะครับซื้อน้ำมันมาใส่ ขางบเมียเปลี่ยนโชคกัน โชคหนาบ่มีไอ้ปั๊มเบรก นะครับ หาของงบเมียกัน
คันอยากให้ได้งบไวๆก็
ก็ซอยผมเนี่ยจักหน่อยไปแค่นั้นครับ เบิ่งให้มันจบกับพ่อ นะครับนี่ไอ้ เอียงก่อนก็เอิ่นโฆษณาเขาก็จะกดขามครับเบิ่งให้มันจบ
ภาษาซอยผมแน่
กดอันเฮ็ดซอยผมเนี่ย ผมก็มีเงินแต่งรถนี่ ขอเมียเมียกลับมาให้ ตายตาย
สรุปแล้วตายตอนจบ
ตายตอนจบ
นี่แหละเขาว่าเส้นผมบังภูเขา
การบ่เสียเงินมันก็บ่แล้ว
โอเค
ครับผม
บายบาย อย่าลืม อย่าลืมอะไรครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นั้นนะครับผม
ติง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 